แตมครับแตมสแตมครับวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเนาะรายการใหญ่มีชิงแชมป์โลก เจ็ด คู่ ผมอยากจะให้น้องสแตมฟันธงครับ เดี๋ยวผมจะอ่านรายชื่อคู่มวยนะครับ แล้วก็น้องสแตมฟันธงเลยนะครับ เริ่มจากคู่ของยูยะวากามัสึนะครับ กับโจชัวพาซิโอ คู่นี้จะเป็นการป้องแชมป์ป้องกันแชมป์ เอ็ม เอ รุ่นฟลายเวทครับ มีความคิดเห็นยังไงครับ
หนูว่าชอบโจชัว แต่ว่าหนูรู้สึกว่ายูยะอะวันนั้นที่หนูไปเจออะร่างกายมันโคตรดี
อืม
แต่หนูฟันธงให้โจชัว
ให้โจชัวนะครับ คู่ต่อมาครับเป็นการป้องกันแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ ในรุ่นไลท์เวทนะครับนั่นคือคริสเตียนลีกับทางด้านของ
คริสเตียนลียังไม่ได้บอกคู่ต่อยเลย
โอ้ อ่ายังไม่คู่ต่อสู้ยังไม่ได้พูดเลยนะ แต่คิดว่าคริสเตียนลี
คริสเตียนลีค่ะ
โอ้โหคู่ต่อมาครับเป็นการป้องกันแชมป์วันมวยไทยในรุ่นแบนตัมเวทครับนาบิลอานันต์กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับ
หนูเชียร์น้องนาบิลค่ะ
เชียร์น้องนาบิลนะครับ คู่ต่อมาครับเป็นการชิงแชมป์ว่างวันมวยไทยในรุ่นอะตอมเวทครับนาดากะโยชินาริกับหนุ่มสุรินทร์
หนุ่มสุรินทร์
หนุ่มสุรินทร์นะอ่า
หนุ่มสุรินทร์หนุ่มสุรินทร์
คู่ต่อมาครับเป็นการชิงแชมป์ว่างวันมวยไทยในรุ่นฟลายเวทครับรถถังกับน้องโอ
น้องโอ
โอ้โหน้องโอเลยนะ
พี่โอพี่โอเก่ง
อ่า
รถถังก็เก่งหนูเชียร์พี่โอ
ครับ คู่รองครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นเฮฟวีเวทนะครับของ เอ็ม เอ็ม เอ นะฮะนั่นคือลุงลุงกับอนาโตลีมาลิคิน
คู่นี้หนักใจแต่หนูเชียร์ลุงลุง
อืมเชียร์ลุงลุงนะ
เพราะหนูรู้สึกว่าลุงลุงมัน มันใหญ่แล้วมันมีแรงกว่าอนาโตมี่อนาโตมี่ใช่
อืม อันนี้อันนี้พูดในฐานะแบบนักนัก เอ็ม เอ็ม เอ เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ มาถึงคู่เอกแล้วนะครับเป็นการป้องกันแชมป์คิกบ็อกซิ่งในรุ่นเฟเธอร์เวทครับซุปเปอร์บอลกับมาซาจิโนอิริครับ
ซุปเปอร์บอลสิ
เออ
หนูเชียร์พี่บอลทั้งใจอยู่แล้ว
เอออันนั้นพอจะเข้าใจแต่ น้องสแตมช่วยบอกนะครับว่าจุดที่ทางด้านของบอลเนี่ยจะเอาชนะโนอิริคือตรงไหนครับ
น่าจะต้องแบบเตะเตะจนแบบเขายอมอ่ะเพราะเตะก้านคอเตะแขนอย่างเงี้ยเพราะพี่บอลเก่งเรื่องนี้อยู่แล้ว
อ๋อก็คือสาดแข้งกว่าจะเข้ามาถึงบอลนี่บอลต้องระดมระดมแบบ
ใช่ค่ะ ระดมแข้งเหมือนที่หนูจะต้องทำแบบนั้นกับคานะประมาณเนี้ย
ระดมแข้ง แผนใกล้เคียงกันเลย
ใช่เพราะว่าเรามวยไทยเราคงไปสู้หมัดกับเขาไม่ไหว
อ๋อครับคิกของเขาจะสร้างปัญหาให้กับให้กับทางด้านของบอลได้ไหม
ไม่รู้เลยพี่บอลเตรียมตัวยังไงแต่หนูก็ยังเชื่อพี่บอลทำได้
อืมแต่สำหรับเรานี่เตรียมตัวมาอยู่แล้ว
หนูต้องเตรียมตัวแล้วแหละ
แถมแถมอีกคู่หนึ่งครับนั่นคือคู่ของคานะกับสแตมครับ
สเต็ป
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับสแตมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สเต็ป ไม่ถามมารัสเหรออ๋ออ๋อมารัสคนละไอ้นี่นี่หว่า
มารัดใช่ไหม
ซูเปอร์เล็กกับยูกิ
ใช่
อ่าแถม
เออ
ซูเปอร์
มารัดมารัดคู่หนึ่งมารัดกับอันโบเออ
หนูเชียร์มารัสเพราะว่าอันบอก มันมันแอคอะ
เฮ้ยคุณไปเจอเขาเปล่าวันนั้นน่ะ
เจอ
เป็นไงมั่ง
อยู่อย่างเงี้ย ไอ้แต่ว่ามันเป็น character เขาคนญี่ปุ่นเขาเป็นอย่างนี้ทุกคน
อ่า อ่า
คุยด้วยเขาก็ ก็โอเคก็ได้ไม่คุยก็ได้
อ๋อ แบบวางมาดหน่อยนะ
ใช่แต่เขาน่าจะพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเขาก็เลยแอคใส่
เอาเอา ไอ้คู่ อ๋อ โทษทีสแตมขออีกคู่จริงๆซูเปอร์เล็กกับโยสะอันนี้คู่สุดท้ายแล้ว
ซูเปอร์เล็กค่ะ
เพราะอะไร
เพราะวันนั้น
โอ้นั้น
วันนั้นหนูว่าพี่พี่เขาก็คงจะใช้แผนเดียวกับหนูเนี่ยแหละเตะศาสตร์เตะศาสตร์
อ๋อ
เพราะว่า มันคือคู่ต่อยเราทั้งคู่อ่ะเขาก็พูดว่า
อืม
ฉันจะน็อกเขาให้ได้คณะก็บอกว่าฉันจะน็อกสแตม
อืม อืม
ไอ้นั่นก็บอกจะน็อกซูเปอร์เล็กซูเปอร์เล็กพูดว่า
อืม
ผมคงยืนให้คุณต่อยมั้งครับ
อ๋อโหนี่คุณคุณทำเหมือนมากเลยนะ โอเคครับสแตมขอให้วันที่สิบหกคุณโชคดีนะครับ
เอาเลยค่ะเป็นวันเกิดด้วยขอให้หนูชนะ
ขอบคุณครับ เอ้ยวันเกิดจริงด้วย Happy birthday ล่วงหน้านะ
ได้เลยเหรอ ขอบคุณครับ
โอเคครับสุดยอดครับ ขอบคุณมากครับ